อ้อมกอดของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ตอนเย็นหลังจากที่ครอบครัวของแครอล กลับไปไม่นานนะครับเธอก็เริ่มคิดว่าห้องพักผู้ป่วยที่เธออยู่เป็นที่ที่เงียบเหงาที่สุดในโลก นะครับพอตกกลางคืนนะครับความกลัวเรื่องความเจ็บป่วยเริ่มกลับเข้ามา และก็ความรู้สึกหดหู่โถมทับเธอ นะครับเมื่อต้องนอนอยู่บนเตียงเพียงลำพัง คุณผู้ฟังครับ เธอหลับตาและก็เริ่มอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์ไม่ได้อยู่เพียงลำพัง พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ที่นี่ โปรดให้ใจของข้าพระองค์สงบ และประทานสันติสุขแก่ข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้สัมผัสว่าพระองค์โอบกอดข้าพระองค์ไว้ คุณผู้ฟังครับ เมื่ออธิษฐานนะครับ แครอลรู้สึกว่าความกลัวของเธอเริ่มหายไป และเมื่อลืมตาขึ้นมาเธอก็ได้เห็นแววตาที่อบอุ่นของมากกี้เพื่อนของเธอซึ่งมาโอบกอดเธอไว้นะครับแครอลรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังกอดเธอเอาไว้แน่นทีเดียว นะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้ามักจะใช้ให้ผู้เชื่อ นะครับซึ่งมีความเชื่อเดียวกันเนี่ยนะครับสำแดงความรักของพระองค์ต่อเรา นะครับตามพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่ห้าถึงข้อที่หกนะครับบอกว่า พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกัน ตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เรา คือถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ นะครับ เราปรนนิบัติผู้อื่นนะครับตามกำลังซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทาน เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงได้รับเกียรติในการทั้งปวงโดยทางพระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับเมื่อเราสำแดงความรัก และก็ความเมตตาแบบง่ายๆและเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับ เราก็กำลังมีส่วนในภารกิจที่พระเจ้าทรงกระทำกับคนของพระองค์ เราปฏิบัติ ต่อ คนต่อผู้คนอย่างไร ก็เสมือนกับการที่เรากำลังปฏิบัติต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ
โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณ อันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ อยากบอกว่า เรารักพระองค์ สุดหัวใจ หัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณ อันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ หัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์ จะอยู่ในพระทัย พระองค์ อยากบอกว่าเรารักพระองค์ สุดหัวใจ หัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัย พระองค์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 